พ่อตาเปิดผ้าม่านกัง เห็นฝรั่งนั่งซกมก ห้องชมจันทร์ เบิ่งด้านในเด้อจ้า <laughs> เบิ่งด้านใน ห้องน้อยบ่พอยังสิมากั้นอีกอยู่งืดหลาย โอ้ยมื้อนี้แดดดีจ้ะ แดดดีคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นตาส้มจันทร์แท้บ่ เห็นวิวด้านนอกหมดเลย สิให้เบิ่งด้านล่าง ก่อนที่เขาสิปิด เขาใส่อันนั้นนำใส่โฟม นี่ ใส่โฟม จากเพิ่นปูแผ่นอีหยังเนาะเพิ่นปูแผ่นอันนี้แล้วเพิ่นก็สิปูไม้ทับอีกมั้ง พี่ก็บ่รู้นำเพิ่น เบิ่ง อันนี้ใส่โฟมเลยจ้ะแสงแดดส่อง ยังบ่แล้วดอก ให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศเมืองนอก ห้องน้อยๆแน่ๆเจาะแอะแจะ พุ่นด้านนอก ด้านนอกหลังจากกั้นห้องนี่ หลังจากกั้นตรงนี้เนาะประเทศประตูนำเด้ เพิ่น ห้องนี้เพิ่นสิบ่ให้มีอันอินเทอร์เน็ตบ่ให้มีอิหยังเลยเนาะนอนนอนอย่างเดียว อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งสิให้เป็นโต๊ะทำงาน น้อยๆแล้วยังกั้นอีกโอ้ เดี๋ยวเราไปลักเบิ่งฝรั่ง ฝรั่งเฮ็ดอีหยังอ่อน ห้องชมจันทร์ เบิ่งห้องน้อยๆเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดประตูใส่อีกอยู่ พอตะเปิดผ้าม่านกัง เห็นฝรั่งนั่งซกมก กำลังเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังฝรั่ง
ก่อสร้างครับ
<laughs> ก่อสร้าง ก่อสร้างห้องชมจันทร์
Aan die arbeid, lekker werken.
โอ้
Work many, hè?
เออเพิ่นเอาอันนั้นมาใส่ เพิ่นเอาคือสังกะสีมาใส่ เพิ่นสิเฮ็ดให้ห้องนี้บ่มีอัน Wi-Fi บ่มี Wi-Fi เนาะจ้ะ สิเฮ็ดนอนอย่างเดียวซั่นเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ห้องก็น้อยแล้วเพิ่นก็ยังมาทำ ประตูกั้นอีกอยู่ ส่วนตรงนั้นก็สิเอาหม้องไว้ทำงาน อู้ เขาใส่โฟมเนาะจ้ะเนี่ย
Ja, dat is L E D, hè?
มันนั้นด้านนอก ห้องชมจันทร์อีหลี
I better put uh, gloves.
อืม อันที่ว่ามันเป็นดำๆคือสังกะสีนี่เพิ่นสิบ่ให้มันมี Wi-Fi เวลานอน เดี๋ยวเราจังมาคอยเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดยามแล้ว จากที่เฮ็ดเอ่อเฮ็ดแบบ เริ่มแรกเลยเนาะกับตอนเสร็จแล้วนะห้องน้อยๆนี่มันสิเป็นจั่งใดปูอิหยังใส่นั่น
Ja, ik heb maar een heel klein stukje nodig.
อืม
Nou ja, hier zo'n beetje.
ห้องชมจันทร์ใส่แผ่นสีดำห้องนี้มันสิบ่ได้มีเสียง มันสิบ่ได้มีอัน Wi-Fi อินเทอร์เน็ต เพราะว่าใส่แผ่นสีดำนั่น
Oké, oké.
นี่มันเป็นแผ่นสีดำแบบนี้เนาะ ถ้ากั้นก็สิบ่มีเสียงบ่มี Wi-Fi ใส่แผ่นสีดำเสร็จแล้วก็เอาไม้ตีทับ โอเคไม่จะสอนเลย ยกโปสีฝรั่ง ฝรั่งบ่ฮู้เรื่องนั่น <laughs> โอเคบ่ฝรั่ง ฝรั่ง
Ja, oké.
โอเคไม่ใช่สอนใช่ไหม <laughs>
Oké, oké.
โอเค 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 ไม่ใช่สอนเลย พอยโอ้เข้าท่าปานเรือฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกรู้เรื่องไหมฝรั่งขี้นก
Nou, oké.
พุ่นนะบ้านน้อย เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้านี่ เห็นฮอดอ่านกบินผ่าน วิวดีขนาด นกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ตะวันตกดิน
Um, a healthy fiscal system, honest politicians. That'll probably never happen. But show me all that, and sure, yeah, I'll reconsider.
Oh, dat is deze niet.
Yeah, maybe I'll sell my gold then. But nobody can show me that.
Deze moet hier.
Nobody can. Even someone who's extremely pro-government can't show me that. So the need to own gold right now, just at this point in history, is still very, very high. Um, we continue to go higher, and um, no one can show me
Almost dark, hè?
gold
ไกลกัน
doubling,
ไกลกัน
gone.
Almost dark,
Therefore,
honey.
I need to I just consider buying to own gold and continue to
เลื่อนหอ เลื่อนหอรอรัก แอมไก่แอมไก่แล้วแล้วเด้อันนี้เพิ่นสิใส่อันนั้นเพิ่นสิใส่ใส่อีหยังล่ะบ่รู้คือกันอันสีขาวๆปิดแล้วแล้วบัดนี้สิทาสีขาว
We just finish, honey.
ไม้ที่แอมโฟมไม้ที่เอาใส่โฟม
Nou ja, eerst maar even met vingertje.
ผู้จัดการ
Huh? Shoetka kan?
นี่อันนี้เฮ็ดไว้ห้องนอนแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็สิเฮ็ดต่างหาก You only glue like this?
Nee, I now do inside and then I have to cut something out. But I want to see how much.
Engineer พันล้าน Engineer พันล้าน กับบ้านน้อยหนึ่งหลัง อันนี้ประตูน้อยกับประตูน้อยของสโนน้อยเรือนงาม <laughs> Engineer จะทำประตูให้สโนน้อยเรียนงามเฝ้าบ้าน บ้านสโนน้อยเรียนงาม
Engineer.
Engineer for สโนน้อยเรียนงาม You know สโนน้อยเรียนงาม
Nee.
สโนน้อยเรียนงาม
MacGyver.
บิดเห็นนี่ ประตูหน่อย
You know MacGyver, honey Siri. He can repair everything. He see car and he make tank, huh? Like this.
บ้านน้อยของเราก็จะพอประมาณนี้ อุยุอัญะ มีประตูให้เขาลอดแค่แร่พอได้รอด เรามีช่างประจำตัว นี่เลยค่ะมื้อนี้เขาก็มาอัปเดต อ่า อีกแล้วเนาะ อัปเดตข้างใน
You make update?
ห้องชมจันทร์ บ้านน้อย อันนี้ว่ามันไปถึงใด กันเด open อันนี้หน้าต่างด้วยจ้ะ
I can open for you.
เออ ถ้าเปิดแล้วก็สิเห็นวิวข้างนอกเนาะ เห็นวิวด้านนอกโน่น
Deze ook.
ยะ
This one also can open.
นี่ จ้ะ ถ้าเปิดแล้วก็สิเห็นวิวข้างนอกนะจ๊ะ ถ้าถ้าปิด and then you close ถ้าปิดก็สิเป็นประมาณนี้ เพราะว่าห้องนี้เพิ่นสิเฮ็ดบ่ให้มี Wi-Fi เข้ามา Geen wifi toch deze room Deze kamer
Yeah, like uh, no radiation, nothing, yeah.
อืม
So I hope nice can sleep here.
Yeah.
Don't feel Wi-Fi from neighbor, from nothing.
อันนี้กลับเป็นหน้าต่างเห็นข้างนอกอันนี้ Deze kan je open meer
Ja? Kun je die meer openen?
อ๋ออย่าอ๋อเพิ่นสิเปิดจังซี่เนาะโอ้ยเปิดเปิดหน้าต่างฝรั่งบ่เป็น ด้านล่างก็สิเป็นสนามเด็กเล่นเด็กน้อยเด้อจ้ะแต่ว่าต้นไม้มันบัง
Today many wind.
อืม
Veel wind vandaag.
Vandaag veel wind ฝรั่งว่าแล้ว ก็
Lom, hè? ลมมาก
ลมแรงลมมากบัดนี้ห้องห้องนี้อีกห้องหนึงเนาะที่กั้นที่ว่าบ่ทันแล้วตอนนี้ก็อ่าแอมแล้วแล้วอันข้างข้างบนข้างบนข้างล่างก็คือแอมแล้วแล้วเนาะที่ว่าตอนนั้นน่ะใส่โฟมไว้แต่ตอนนี้ก็ปิดแล้วแล้วเหลือแต่ทาสีเหลือ แต่
So I finish this one.
อืม
And then I have to check everything, huh, with kit, huh? Everything nice and smooth.
อืม
Now and then we can paint, huh?
อันนี้ก็เป็นบันไดลงไปข้างล่างเนาะจ้ะ
Finally we can paint. Many work, huh?
อาจสิหกแน่เพราะมันบ่ทันแล้วบันไดลงไปข้างล่างแล้วก็บันไดขึ้นมาเทิงๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งวิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะห้องน้อยๆแต่ใส่เวลาเป็นปีเฮ็ดมาตั้งแต่ <laughs> เฮ็ดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าเพราะว่าอีหยังเพราะว่าใส่วันหยุดในการทำงานเนาะถ้าวันธรรมดาอ่าผู้จัดการก็ไปทำงานผู้จัดการไปทำงานก็เลยเอาวันหยุดวันว่างๆมาทำอันนี้ก็สิอ่าปูปูพื้น Deze we do with อ่า
Yeah, and then we put uh, this one, huh?
อืม
This one first, huh?
เนี่ยฝรั่งเพิ่นสิปูพื้นด้วยอัน นี้เนาะจ้ะ
And then this one.
อืม
Nou ja, everywhere natuurlijk, huh?
บัดนี้ก็สิปูพื้นมันหมดเลย
Thick laminaat, huh? We also have in kitchen, huh?
อ๋อ
Deze.
Ja
Yeah, same.
เพราะว่าเพิ่นว่ามัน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 หนาเนาะกะสิปูทับปูทับพื้นที่มันขี้ลายขี้ลายอยู่นี่เนาะกะสิทาสีจากนั้นกะสิอยู่ได้คิดว่าเพราะว่าฝรั่งเพิ่นว่าห้องถ้าแม่นแบบเออถ้ามันมีคลื่น Wi-Fi รบกวนสมองมันก็บ่ดี Wifi niet uh niet leuk hè voor
Yeah, but here.
Avond for vanavond.
Yeah, well, but you have some honey, but not so much, you know?
I mean Wi-Fi.
Only from us.
อืม
So, uh, but I put L E D here, huh? This, this is L E D, and I put everywhere inside wall, inside these doors also.
Yeah. อ่า
So this whole room is like uh,
อันที่เพิ่น
almost Wi-Fi free.
อันที่เพิ่นใส่อันดำๆน่ะเพิ่นสิบ่ให้อัน Wi-Fi เข้าไปเพราะว่าเวลานอน Wi-Fi รบกวนสมองมันก็บ่ดีเนาะ วิ
That's always with an apartment also, huh? Everybody turn on Wi-Fi and the whole night your body under, like, yeah.
มันมันมันอ่า work whole night you mean?
Yeah, but and but from neighbor, nobody shut down, you know?
Yeah. Rome can finish cannot finish in one day เด้อฝรั่งว่า
Nee.
And then
Yeah.
how uh, how for in the same ฮะ cannot finish in one day.
Nee.
<laughs> กรุงโรมบ่ได้สร้างเสร็จในมื้อเดียว บ้านฝรั่งก็คือกัน บ้านฝรั่งห้องน้อยๆก็บ่ได้สร้างเสร็จภายในแบบมื้อเดียวคือกัน
Yeah, we, we you also use this one, honey? We say indeed, huh?
Yeah.
We don't build Rome in one day.
Yeah. กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว บ้านฝรั่งถึงจะหลังเล็กๆก็ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะคะ ฝรั่งว่าเนาะจ้ะก็เอามาอัปเดตพอประมาณนี้เนาะจ้ะอ่า เดี๋ยวก็ต้องอัปเดตตอนที่แล้วพุ่นละเพราะว่า อันเนื่องจากว่ากรุงโรมบ่ได้สร้างเสร็จในมื้อเดียวก็คือว่าล่ะจังนั้นก็บ้านฝรั่งก็บ่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว เอาเวลาว่าง เวลาว่างๆค่อยมาทำกัน นี่ ข้างนอกก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ห้องชมจันทร์อ่า ให้ฝรั่งเปิดห้องให้เบิ่ง
So this door behind we have for solar panel,
อ่า
and solar panel get warm, huh? Or this, this, yeah, omvormer.
โอเค
We say, I don't know how you say in English, but they change voltage from twelve volt from solar panel, they change to two thirty volts.
อ่า อืม
So, uh, yeah, what is it? Transformer, I think, huh? And I make hole here, huh?
อ่า
So air can go through and air can go out here also, because this one get warm, huh? Because he changed twelve volts, transformed to two thirty volts. And this two thirty volt give back to whole network, huh? In the house.
เพิ่นเฮ็ดห้องอันสำหรับอันพาราเซลโซลาร์เซลล์เนาะจ้ะโซลาร์เซลล์บัดนี้ก็เฮ็ดอ่าให้มันมีรูระบายแอร์เนาะอันนี้รูระบายแอร์แล้วก็แล้วก็รูระบายแอร์ตรงนี้
So we have circulation of air, huh?
อื
Can go out.
ม รูระบายแอร์ตรงนี้
So this one not get warm.
เพราะว่าด้านเทิงมันสิเป็นอ่าโซลาร์เซลล์เนาะจ้ะด้านเทิงหลังคา ร้านธนาคารโซลาร์เซลล์
So later I put this one, huh? Under, huh? Get here, you know?
อ๋อ เออ เพิ่นก็สิ ปิดยามนั้นให้มัน
And then look beautiful, huh? You can open, you can close this one, huh?
ให้แอร์ออก อืม ให้แอร์ออก
And this one also, this one for door here to stop, huh?
โอเค
But some parts we, I put later.
อืม โอเค
Nou, mooi, hè?
ย่าโอเคไม่จะสอน เลย
So why maak, hè?
สวยมาก โอเค
So why maak like my, your husband or not?
<laughs> อีสวยมาก
Ja, snap je?
อือฝรั่งบางงามหลาย
What else?
Yeah, it's okay.
Polau?
โอเคไม่จะสอนดิ You can say โอเคไม่จะสอน
Okay, met het zon.
<laughs> โอเคไม่จะสอน
What? So you will see when I finish, I hope look beautiful for you the same like for me.
อืมเนี่ยฝรั่งว่า ถ้าค่อยเบิ่งยามนั่นเสร็จแล้วเด้อพี่น้องว่าสิงามหรือบ่งามว่าซั่นต้องรอชมผลงานฝรั่ง เอา bye bye iedereen ดิ
Doei doei!
<laughs>